คู่รักโคมูโระเริ่มชีวิตสมรสที่โตเกียวก่อนไปนิวยอร์กเผยราคาอพาร์ตเมนต์คู่รักโคมูโระ NHK รายงานว่าหลังการสมรสที่เรียบง่ายแต่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกของเจ้าหญิงมาโกะธิดามกุฎราชกุมารอากิชิโนะ และนายเคโคมูโระทนายหนุ่มผู้ถูกชาวญี่ปุ่นส่วนหนึ่งดูแคลนว่าไม่คู่ควรกับเจ้าหญิงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ล่าสุดคู่สมรสใหม่ย้ายไปอยู่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียวแล้ว จากนั้นทั้งสองยังเดินทางไปยังสำนักงานการขนส่งเพื่อสอบใบขับขี่ พร้อมมีรายงานข่าวว่า ทั้งสองเริ่มเตรียมเอกสารและขั้นตอนต่างๆที่จะย้ายไปอยู่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งโคมูโระทำงานอยู่สำนักงานทนายที่นั่น คาดว่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้คู่รักโคมูโระ TBS รายงานว่า คู่รักโคมูโระไปสำนักงานสอบใบขับขี่ เตรียมตัวไปสหรัฐสำหรับคุณผู้หญิงโคมูโระต้องทำหนังสือเดินทางเป็นครั้งแรกเพื่อเดินทางไปสหรัฐ เพราะเดิมที่เป็นสมาชิกราชวงศ์ไม่ต้องใช้หนังสือเดินทาง แต่เมื่อสมรสเป็นสามัญชนแล้วจึงต้องเพิ่มขั้นตอนนี้ด้วย อีกทั้งคาดว่าฝ่ายหญิงต้องการทำงานที่นิวยอร์กด้วยเช่นกัน นิวยอร์กโพสต์สื่อของสหรัฐรายงานว่าอพาร์ตเมนต์ที่คู่รักโคมูโระจะย้ายไปพำนักที่นิวยอร์ก เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องนอนเดี่ยวซึ่งราคาห้องเช่าอพาร์ตเมนต์แถวเวสต์วิลเลจย่านแมนฮัตตันมีราคาสูงตั้งแต่ 3,000 ถึง 11,000 ดอลลาร์หรือราว 99,000 ถึง 363,000 บาทต่อเดือนคู่รักโคมูโระเคโคมูโร่ leave his house in Yokohama Kanagawa Prefecture on October 26 2021 Photo by various sources AFP Japan เอาสุภาพบุรุษโคมุโระด้านเดลีเมรายงานว่า ในวันมงคลสมรสเป็นวันที่มีข่าวดีว่าเนติบัณฑิตยสภาแห่งนิวยอร์กประกาศให้โคมูโระเป็นผู้ชนะรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันการเขียนประจำปีในหัวข้อปัญหาการเข้าถึงเว็บไซต์และอื่นๆที่เกี่ยวข้องของผู้ประกอบการ ทนายหนุ่มได้รับรางวัลเป็นเงิน 2,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 64,000 บาทซึ่งห่างไกลจากเงินขวัญถุง 150 ล้านเยนหรือราว 45 ล้านบาทที่ปกติวางจะมอบให้กับสมาชิกราชวงศ์ฝ่ายหญิงที่สมรสออกไปเป็นสามัญชน แต่เจ้าหญิงมาโกะทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์พระองค์แรกที่ทรงปฏิเสธเงินก้อนนี้เพื่อตัดข้อครหาที่โคมูโระถูกขุดคุยว่าแม่มีปัญหาทางการเงินในการแถลงข่าวเมื่อวันแต่งงานเจ้าหญิงตรัสว่า การแต่งงานเป็นทางเลือกที่จำเป็น เพราะโคมูโระเป็นคนที่ไม่มีใครมาแทนได้ ส่วนโคมูโระกล่าวอย่างชัดเจนว่า รักเจ้าหญิงนับจากทั้งสองคบหากันตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัย โคมูโระที่เพื่อนๆรู้จักเป็นคนร่าเริงสดใส อบอุ่นเจ้าหญิงมาโกะเปรียบเปรยว่ารอยยิ้มของคนรักเหมือนพระอาทิตย์ก่อนสมรสโคมูโระไม่ได้กลับญี่ปุ่นเลยเป็นเวลา3 ปีหลังจากประกาศการมั่นกับเจ้าหญิงและต้องเลื่อนการแต่งงาน ระหว่างนั้นชายหนุ่มศึกษาต่อด้านนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฟอร์ดแฮม ก่อนที่จะทำงานกับบริษัทโลเวนสไตน์ แซนเลอร์รับปรึกษาด้านการลงทุนจัดหาเงินทุนการควบคุมกิจการและการเข้าซื้อกิจการ เจ้าหญิงมาโกะเปิดใจ Japan's Princess Mako and her husband Kei Komuro attend a news conference to announce their wedding at Grand Arc Hotel in Tokyo, Japan, October 26, 2021 นิโคลัส เดเช่ พูเวียรอยเตอร์ แม้จะถูกโจมตีต่างๆนานาแม้กระทั่งทรงผมที่มัดหางม้าตอนกลับมายังญี่ปุ่น แต่หนังสือพิมพ์เจแปนไทม์รายงานยกย่องว่าโคมูโระเป็นสุภาพบุรุษและมีความซื่อสัตย์สุจริต สัญญาณเตือนวังญี่ปุ่นเจแปนไทม์ยังรายงานนำเสนอความเห็นของนักวิชาการว่าการแต่งงานเพื่อออกจากราชวงศ์ของเจ้าหญิงมาโกะเป็นสัญญาณเตือนถึงระบบของพระราชวังอิมพีเรียลว่าอาจเผชิญวิกฤตในอนาคต Japan's Princess Mako and her husband Kei Komuro arrive for a news conference to announce their marriage registration at Grand Arc Hotel in Tokyo, Japan, October 26, 2021 นิโคลัส เดเช่ พูเวียรอยเตอร์ เคนเนต บรูออฟ อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นยุคใหม่ มหาวิทยาลัยพอร์ตแลนด์สเตทสหรัฐกล่าวว่าการแต่งงานของเจ้าหญิงมาโกะอาจทำให้สมาชิกราชวงศ์พระองค์อื่นๆมีทางเลือกที่จะออกจากวังด้วยเช่นกัน แม้ว่าเงินจากภาษีของประเทศจะครอบคลุมการใช้จ่ายของวัง แต่อิสรภาพของสมาชิกราชวงศ์ถูกจำกัดทั้งด้านชีวิตส่วนตัวและการงาน เมื่อเทียบกับชีวิตสามัญชนทั่วไป เมื่อชั่งน้ำหนักการแล้วการเป็นสมาชิกราชวงศ์อาจเป็นภาระด้วยซ้ำ ยกเว้นพระองค์ที่ทรงต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงในประเทศ รูออฟกล่าว ไฟล์ This file photo taken on October 22 2019 show Japan's Princess Mako R. Attending the enthronement ceremony where Emperor Naruhito Photo by Kazuhiro Nogi ภู AFP นักวิชาการสหรัฐยังมอบว่ากิจกรรมหลายๆด้านเช่นการไปท่องเที่ยวต่างแดนเดิมเปิดกว้างเฉพาะกลุ่มอีลิทหรือชนชั้นสูง ซึ่งรวมถึงสมาชิกราชวงศ์ แต่ทุกวันนี้เปิดกว้างสู่ประชาชนมากขึ้น ดังนั้นปัจจัยต่างๆจึงไปลดประโยชน์ของการเป็นสมาชิกราชวงศ์ลง ด้านเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคนหนึ่ง เห็นคล้ายกันว่าไม่ค่อยมีคนเข้าใจนักหรอกว่า ชีวิตของคนที่เป็นสมาชิกราชวงศ์ทำให้อิสรภาพและสิทธิมนุษยชนถูกกดทับคู่มั่นเจ้าหญิงมาโกะผู้ช่วยศาสตราจารย์ฮิเดยะคาวานิชิมหาวิทยาลัย Graduate School of Humanity กล่าวว่าในสายตาของประชาชน ครอบครัวของพระราชวงศ์เป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมจริยธรรมซึ่งสิ่งนี้กระทบต่อความเป็นส่วนตัวและอิสรภาพของราชวงศ์ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าเจ้าหญิงมาโกะทำร้ายจิตใจพวกเขา เมื่อทรงเลือกแต่งงานประชาชนเห็นความปรารถนาส่วนพระองค์อย่างมุ่งมั่น ผิดจากที่คาดหวังไว้ว่าพระองค์จะปฏิบัติกรณียกิจให้สังคม คาวานิชิกล่าวเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวงศ์อีกคน กล่าวว่า อาการประชวรทางจิตใจของเจ้าหญิงมาจากเหล่านิตยสารที่แสดงความวิตกถึงการแต่งงานของพระองค์ ไปจนถึงคอมเมนต์ทางออนไลน์ที่วิจารณ์พระองค์และคนรักไปจนถึงครอบครัวของสองฝ่าย ความเห็นบางส่วนพุ่งตรงไปยังระบบของสำนักพระราชวัง Japan's Princess Mako and her husband Kei Komuro attend a news conference to announce their marriage registration at Grand Arc Hotel in Tokyo, Japan, October 26, 2021 นิโคลัส เดเช่ ภูเวียรอยเตอร์ สมาชิกพระราชวงศ์รวมถึงเจ้าหญิงมาโกะไม่อยู่ในสถานะที่จะตอบโต้การหมิ่นประมาทได้ง่ายๆด้วยตนเองการแต่งงานของเจ้าหญิงมาโกะเป็นประเด็นสำคัญมากเกี่ยวกับวัง ความปรารถนาและทางเลือกส่วนพระองค์ที่เราคิดไม่ถึงมาก่อน เป็นความจริงที่ว่าประเด็นนี้มาแจ่มชัดในกรณีของเจ้าหญิงมาโกะที่บอกว่าเราจำเป็นต้องคิดอย่างจริงจังถึงระบบของราชวงศ์ญี่ปุ่น คาวานิชิกล่าว อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องคู่รักโคมูโระคนหนึ่งเป็นพระจันทร์อีกคนพระอาทิตย์เจ้าหญิงมาโกะหนุ่มสามัญชนแถลงข่าวมั่นกว่าจะมีวันนี้เจ้าหญิงมาโกะสมรสหนุ่มสามัญชนแล้วฝ่าอคติรุมราเจ้าหญิงมาโกะเปิดใจสมรสคนรักสามัญชน เป็นทางเลือกที่จำเป็นไม่มีใครแทนได้